แม่งเอียงกับบัน ZX ยี่สิบห้า R แม่งมุนอุ้ยปุ้ย ขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับแม่งไปชนอะไรมาเดี๋ยวนี้ แม่ง ZX ยี่สิบห้า R ของไผ่ดูเนี่ยขออนุญาตเจ้าของรถเด้อแม่ง ไปส้นอย่างมาโนบาทอะ มุนอุ้ยปุ้ยแม่งเหลือแต่เหลือแต่เรือนไม้ อู้แผงคอแตก แผงคอแตก แม่ง เหลือแต่บักแรมแอร์บักกระดอ อู้
Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Yo pienso con mi bom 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 bom. Quiero tu call, vete dame duro. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาดูบักงูเขียว ZX ยี่สิบห้า R นะครับ หน้าหายไปเลยนะครับหน้าหายนี่ ขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับที่เสียมารยาทถ่ายนะครับผมจะปกปิดไม่เห็นทะเบียนไม่เห็นอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ที่จะบ่งบอกว่าเป็นรถของใครนะครับผม นี่ครับภาพข้างหน้านะครับแผงคอแตกไปเลยนะครับแผงคอแตกแล้วก็ ตัวโช้คไม่ได้รับความเสียหายนะครับไม่คดไม่งอนะครับ แต่อย่างใดนะครับอาจจะมีบ้างนะครับต้องเช็คโดยละเอียดซีลอาจจะไม่อยู่มันจะอาจจะน้ำมันรั่วก็ได้นะครับแต่ว่ามองดูสภาพภายนอกมันไม่ได้รับความเสียหายใดๆนะครับเพื่อนๆก็ ข้างหน้าก็จะเหลือแต่แรมแอร์นะครับชุดหน้ากากหายหมดเลยนะครับตัวนี้ได้รับความเสียหายที่ยาปัดเรือนไม้ก็ชนนะครับโอเคครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเอาให้ดูเป็นอุทาหรณ์นะครับในการ ขับขี่นะครับขอให้ทุกคนระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับก็ รถคันนี้นะครับพี่โจบอกว่า ขับไปชนท้ายรถยนต์ที่ติดไฟแดงอยู่นะครับแต่ว่าสภาพคน อ่าไม่เป็นไรนะครับก็ พี่เจ้าของรถ ก็ ขออนุญาตด้วยนะครับก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็มาคอมเมนต์บอกกล่าวตักเตือนเพื่อนๆที่ อ่าเป็นมือใหม่ได้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อเคสของท่านเป็นอุทาหรณ์สำหรับเพื่อนๆนะครับจะได้มีประโยชน์ในการขับขี่ของชาวไบเกอร์นะครับเพื่อให้การขับขี่ของชาวไบเกอร์เนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าเคสนี้ก็เป็นอุทาหรณ์กันแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ก็ เอาให้ดูเท่านี้นะครับเสียหายเฉพาะด้านหน้านะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับเจ้าของรถที่อนุญาตให้ลงคลิปนะครับโอเคครับเพื่อนๆหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับ